สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับคุณผู้ชมวันนี้ซุ้มเสียงอาจจะเบาๆแย่ๆนิดนึงนะครับแต่ว่าจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับผมนะบังเอิญว่าช่วงเปิดเทอมแล้วมันมีช่วงเย็นวันหนึ่งฝนตกนะครับไอเราก็หวังดีครับกลัวอุบัติเหตุจะเกิดกับนักเรียนนะเนาะกับผู้ปกครองที่มารับเด็กกลับไปโบกนะโบกรถให้ตรงข้างถนนนะครับปรากฏว่าโอ้ ฝนตกหนักเกินนะครับ <laughs> คนโบกไข่แตกเลยคุณผู้ชมฮะ นะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับคุณผู้ชมนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมเชื่อว่าสนุกแน่นอนนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นโคลัมเบียตัวใหม่ล่าสุดที่เข้ามานะครับนะแล้วที่สำคัญก็คือ รา <coughs> คาพอไหวด้วยนะครับนะพอจับต้องได้นะครับอ่ะโอเคผมเริ่มเลยแล้วกันนะครับนะ ผมเปิดตัวไฮไลท์สุดของวันนี้เลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้า FX 129นะครับนี่โคลัมเบียใบเงินครับใครยังไม่เคยมีนะครับพี่ๆรีบจับจองนะครับผมเพราะว่าผมได้สิทธิ์มาแค่6เล่มนะครับเล่มนี้แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าหมดแล้วเนี่ยรอบแรกเนี่ยยังพอตามหาได้บ้างได้รอบ2รอบนะครับแต่ว่าถ้ามากกว่านี้คงจะไม่ได้นะครับถ้าถูกใจก็รีบๆเลยแล้วกันนะครับนะ คือจังหวะแรกที่ผมเห็นเลยก็คือติก่อนเลยนะคือซองเนี่ยก็โอเคดีนะครับตัวนี้450ส่งฟรีคุณผู้ชมแต่ติอยู่เรื่องเดียวคือซองนะ ซองเนี่ยโอเคนะพอรับได้ส่วนนี้แต่ตรงนี้รับไม่ได้เลยก็คือให้มาเป็นตีตุ๊กแกนะครับผมถ้าเกิดว่าให้มาเป็นกระดุมเนี่ยผมว่าแม่น่าจะยอดเยี่ยมน่าดูนะฮะ เสียดายจังเลยนะครับพอแกะออกมาคุณผู้ชมนะตรงท้ายก็สอดเชือกได้ตามปกติทั่วไปนะสอดเข็มขัดได้อะไรได้นะครับแต่ว่า ผมจะให้คุณดูแบบนี้ครับโอ้โห เขาเรียกว่า งามหยดย้อยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับบริเวณซองด้านล่างติด ต้องระวังให้ดีๆครับนี่ ตอนแกะซองแกะอะไรระวังนิดนึงนะครับนะฮะโอ้ขอบคุณพี่ FC นะครับผมที่ส่งกันปลายมาให้ผมนะครับนะฮะ โอ้ต้องขอบคุณมากนะครับผมนะ คุณแม่บอกมาอยู่นะครับนะไม่รู้ว่าเอ่ยนามได้หรือเปล่าแต่ขอบคุณจริงๆนะครับบางทีบางท่านแบบไม่อยากออกนามอะไรเงี้ยแต่จริงๆอยากจะเอ่ยนามมากเลยนะครับผมนะฮะ ก็บอกว่าไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยส่งมาให้นะครับผมก็น้อมรับไว้เลยนะครับนะฮะ ขอบคุณมากครับสำหรับตัวนี้คุณผู้ชมโอ้โหด้ามจับใน OR มากนะฮะ ชมเลยว่าทำได้สวยนะถ้าตัดเรื่องซองเมื่อกี้ออกไปนะครับหรือว่าต่อให้เป็นซองเมื่อกี้ก็ได้นะครับพอมาเจอความสวยงามตรงนี้แล้วผมก็ว่าน่าจะให้อภัยได้นะบริเวณตรงคอมีดเนี่ยจะเป็นรูปกวางมูสครับคุณผู้ชมจะเป็นกวางแบบสไตล์แบบยุโรปนะไม่ใช่กวางแนวแบบทางเอเชียนะครับนะดูลักษณะเนาะนะแล้วที่สำคัญก็คือแต่ว่าไฟมันเบาๆนะ ด้ามจับ เลนลายไม้ซะแบบ เขาเรียกว่าสุดติ่งไปเลยนะให้เห็นลายไม้แบบโชว์แบบจัดๆเลยครับคุณผู้ชมลองดูนี่บริเวณด้านบนเนี่ยนะตรงนี้จะมีแบบ ร่องไม้คุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะถ้าเกิดว่าเขาจะเก็บงานจริงๆนะครับเขาสามารถใช้สีไม้ในการเก็บได้เอาให้เนียนกริบเลยนะแต่ว่าเขายังขึ้นลายไม้เดิมโชว์ให้นะฮะเรียกได้ว่านี่คืองานศิลป์งานอาร์ตจริงๆนะครับสำหรับเจ้าโคลัมเบียใบเงินตัวนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็โลโก้นะฮะคุณผู้ชมนะฮะ จะค่อนข้างเป็นแบบเขาเรียกว่า หัวนะ หัวมันจะแบบตรงๆมันไม่ได้งุ้มลงมานะ เป็นลักษณะรูปแอปเปิลนะครับผมนะ Hao Feng Company นะฮะใช่ไหมอ่านออกเสียงอย่างนี้ไหมนะ พี่ dealer เขาว่าอ่านแบบนี้ผมก็เลยแบบตามแล้วกันนะเพราะไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วเนี่ย เขาใช้ชื่อว่าอะไรเพราะตอนนี้เป็นงานสำเนานะครับถ้าเกิดว่างานแท้เนี่ยก็จะราคาอยู่ที่ประมาณ 4-5,000 นะครับผมจะตีตาโลโก้ของโคลัมเบียเลยนะถ้างานแท้นะครับ สำหรับในส่วนของใบ นะจะมีการฉลุลวดลายนะครับผมแล้วก็สันหนา4 มิลนะตัวนี้ผมว่านะความยาวเนี่ย ผมว่ามี12นิ้วนั่นแหละแต่ว่าเพียงแค่ดีไซน์มัน OR เฉยๆนะครับเดี๋ยวผมหาตลับเมตรนิดนึงสักครู่ โอเคครับตลับเมตรมาแล้วนะครับผมนะ ความยาวหัวไซส์เท่าทั่วไปเลยนะ ใบมีดอย่างเดียวยาว7นิ้วครึ่งนะครับยาวรวม12นิ้วนิดๆนะโอ้ใหญ่กว่าเดิมนิดนึงนะใหญ่กว่าเดิมประมาณเกือบครึ่งนิ้วนะครับผมใครที่เคยสะสมโคลัมเบียหรือว่าเป็นสายของโคลัมเบียโดยตรงเนี่ยนะผมว่าตัวนี้ไม่ควรพลาดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดพลาดไปแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเข้ามาเมื่อไหร่อีกนะครับผมแต่ว่าถ้าภายใน2ล็อต3ล็อตเนี่ยยังพอหาได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าหลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยโอ้โหน่าจะลำบากเลยนะครับ <laughs> หลายคนบอกว่าโอ้อาจารย์ครับทำไมอาจารย์ไม่เอามาช่วงใกล้ๆสิ้นเดือนแล้วครับเนี่ย <laughs> มากลางเดือนแบบนี้เมื่อวานยังโดนหวยอีกนะก็ มันตามรอบจริงๆครับนะ เนี่ยจริงๆวันนี้กะว่าจะยังไม่ได้ขึ้นนะขึ้นไม่ไหวแต่ผมต้องฮึบขึ้นมานะเพราะว่าคุณผู้ชมเชื่อไหม ตั้งแต่ทำช่องมีดขึ้นมาเนี่ยผมรู้สึกว่าเหมือนมีหลายคนนะรอคอยนะครับว่าไหนไม่ได้ลงคลิปแบบอยู่ดีๆก็หายไปอ่ะมีคนโทรมาหานะครับแล้วไม่ใช่สายเดียวนะครับมาเยอะด้วย นะพี่ๆโทรมาเอ๊ะอาจารย์ไม่ไลฟ์เหรออาจารย์ไม่สบายหรือเปล่าอะไรเงี้ย เดี๋ยวพอหายไปแล้วปั๊บเนี่ยเดี๋ยวพี่จะทักแบบพี่ก็จะเป็นกังวลว่าไม่สบายไหมอะไรไหมนะครับผมขอบคุณในมิตรไมตรีตรงนี้มากๆนะครับนะผมรู้สึกดีใจมากนะไม่เสียใจเลยที่แบบบางครั้งขายมีดขาดทุนบ้างบางทีเสมอตัวบ้างนะแต่ส่วนใหญ่ก็กำไรนะครับอาจจะเล็กน้อยหรือว่ากำไรแบบไม่ได้หนามากอย่างคนอื่นเขาแต่ความเหนียวแน่นเนี่ยผมขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณจากใจนะครับนะ สำหรับตัวนี้ครับคุณผู้ชมรหัสนะครับ XF นะ129นะครับผม450ส่งฟรีนะครับนะ มีอยู่6เล่ม แต่ถ้าเล่มนี้มันดูแพงไปคุณผู้ชมมีอีกตัวนึงเบากว่านี้ อันนี้เอาไป400พอแล้วกันนะสำหรับเจ้า XF78 นะครับจริงๆมันคอลเลกชันเดียวกันนะแต่ว่าผมได้ต้นทุนตัวนี้มาถูกกว่านิดนึงผมก็โอเค นะจริงๆจะคิดแบบตัวเท่าตัวนู้นก็ได้นะเหมือนที่คนอื่นเขาทำกันแต่ผมไม่เอาอะนะ นิดนึงผมว่าก็ดีนะ บางทีเป็นค่าข้าวของเด็กนักเรียนได้วันนึงเลยนะครับทั้ง50 บาทเนี่ย นะมีลูกหลานได้ค่าข้าวตั้งวันนึงเลยอะนะ ไม่รู้ว่า50 บาทพอไหม พี่ๆท่านใดเลี้ยงหลานอยู่คอมเมนต์ทีครับว่าวันหนึ่งเอาตังค์ไปโรงเรียนกี่บาทกันนะครับ XF78 คุณผู้ชมตัวนี้เป็น Columbia Saber USA นะครับผมนะไลฟ์สไตล์ตัวนี้เนี่ยให้อารมณ์ feeling เหมือนคล้ายๆกับ SA78 นะครับแต่ว่าตัวนี้มันดูดุแล้วก็มันดูใหญ่มากกว่านะไม่ได้ดูสวยแบบเขาเรียกว่าตัว SA78 เนี่ยจะมีความสวยในดีไซน์ด้ามจับนะองค์ประกอบมีความทองนะครับตัวนั้นจะไปทางหรูหราไปเลยแต่ตัวนี้เนี่ยมาในแนวคลาสสิกเลยนะครับผมสำหรับเจ้า XF78 นะครับผมใบมีดจะมีความเป็นเขาเรียกว่าเป็น original ของมีดในสมัยก่อนนะครับผมมีดในสมัยก่อนจะมีไม่กี่ทรงนะแต่ภายหลังมามีการดัดแปลงให้มีขนาดแล้วก็ดีไซน์ที่แตกต่างออกไปตามศิลปะการใช้งานนะก็ถือว่าเป็นการทำที่ดีนะด้ามจับเนี่ยเป็นด้ามไม้แท้ครับตอกได้หมด2จุดนะซึ่งเขาใส่ลวดลายมา ลักษณะคล้ายๆกับเจ้าตัวโคลัมเบียน่าจะเป็นตระกูล G อยู่รุ่นหนึ่งนะครับที่ใส่ลวดลายแบบนี้มาให้ทำให้หมุดมันดูแบบธรรมชาติไปเลยกลืนไปกับตัววัสดุใบมีดนะครับนะความยาว12นิ้วครับสันหนา4มิลนะฮะตัวนี้ ราคาอยู่ที่400บาทส่งฟรีนะครับสำหรับเจ้า XF78 นะครับผมมีให้บริการ6เล่มนะครับ <coughs> ขออภัยครับคุณผู้ชมฮะ อ๋อสุขภาพช่วงนี้เนี่ย ซูเปอร์ฮีโร่ไม่ได้มีอยู่จริงนะ <laughs> ป่วยได้เหมือนกันผมเป็นคนป่วยง่ายนะครับผมแต่ว่า ไม่รู้คิดอะไรว่ากลัวว่าฝนตกแล้วผู้ปกครองเขาจะมองเห็นไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ <coughs> เลยต้องแบบสักนิดนึงนะ ไม่เป็นไรครับนะ ป่วยมีวันหายครับแต่ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุที่มันรุนแรงนะอันนั้นมันไม่มีวันหายนะครับมันจะฝังอยู่ในใจตลอดนะ อ่ะโอเคคุณผู้ชมถ้า เจ้าสองเล่มเมื่อสักครู่นี้ยังไม่พอแบบถูกใจผมนำเสนอให้อีกเล่มหนึ่งนะครับแม่วันนี้มีของเล่นเยอะนะครับเสียดายถ้าผมฟิตเปี้ยเหมือนแบบ 2-3 วันที่ผ่านมานี่แม่ ได้ลุยกันหนักแน่นอนนะครับอ่ะ สำหรับเจ้า XF137 นะครับตัวนี้เอาไป400ส่งฟรีพอไหมครับตัวนี้400ส่งฟรีพอไหมเอ่ยนะเอากำไรน้อยๆนะครับแต่อยู่ด้วยกันนานๆนะครับนะพี่ๆจะได้อยู่ด้วยกันนานๆนะครับ นี่คุณผู้ชม จัดว่าเป็นหนึ่งในโคลัมเบียที่หายากเลยก็ว่าได้นะครับผมน้ำหนักดีมาก หนักดีจังเลย แต่เสียอย่างเดียวดีไซน์เนี่ยมีความเป็นเหลี่ยมไปนิดนึงนะสองตัวเมื่อสักครู่นะครับเล่มที่2กับเล่มเนี้ยนะค่อนข้างจะมีความเป็นเหลี่ยมอยู่พอสมควรนะครับพอมีความเป็นเหลี่ยมขึ้นมาเนี่ยดีไซน์มันเลยดูโบราณนะมาพร้อมกับลวดลายที่เป็นกวางมุดแบบนี้ดูโบราณไปใหญ่เลยทีเนี้ยนะสำหรับเจ้า XF 317นะเผื่อใครจำรหัสไม่ได้อันนี้เอามาให้ดูใกล้ๆแล้วนะครับชัดๆเลยนะ XF 317นะครับ Columbia USA Saber นะฮะ แล้วก็ในส่วนของสันหลังเนี่ยจะเป็นแบบสันแบบเป็นคลื่นทะเลนะ เป็นรอยหยักสันหยักนะครับผมดูคุณผู้ชมลองดูความอวบอ้วนของเขาโอ้โหพระเจ้าเล่มนี้บอกเลยว่าถ้าทำด้ามมนๆมาเนี่ยสวยเลยนะแต่สำหรับผมเนี่ยจากการที่ผมจับมีดมาหลายหมื่นเล่มแล้วนะครับเล่มนี้เนี่ยดีไซน์มีดกับด้ามจับเนี่ยมันอาจจะดูแบบขัดตาเป็นนิดนึงนะฮะ ดีไซน์มีดดูโบราณนะแต่ว่าใส่สันหลังหยักมาแบบนี้ก็เลยแบบ ยังไม่ค่อยเท่าไหร่สำหรับผมนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบหลังหยักเนี่ยโอ้สบายเลยนะแต่สำหรับผมมองว่าถ้าเป็นใบเรียบเนี่ยทรงเปอร์เซียก็ได้เล่มเนี้ยเป็นทรงเปอร์เซียก็ได้โอ้โหผมว่านะ มีเท่าไหร่ขายไม่พอแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าUSA Columbia นะครับ Saber ตัวนี้ครับ XF 137นะครับผมนะ ไม้ดำนะตัวนี้เป็นด้ามไม้ดำครับแล้วก็ตัวแกนมีดค่อนข้างมาไกลเลยครับคุณผู้ชมนะเกือบจะว่า full tang เลยก็ว่าได้นะครับแต่ยังไม่ full tang นะถ้า full tang มันต้องเต็มล้ำแบบนี้แต่เนี่ยน้ำหนักดีนะคิดว่าก้านตรงกลางเนี่ยค่อนข้างมาไกลอยู่พอสมควรนะครับนะอ่ะโอเคครับผม เปิดคมแล้วนะ 100% นะครับนะวันนี้ไม่ได้ลองคมนะครับ กระดาษก็ไม่ได้เตรียมมาจะมาลองกับมือตัวเองก็ยังไงอยู่ <laughs> ไข้ก็ยังไม่หายจะมาลองนิ้วให้เลือดเลย <laughs> นะ มี6เล่มนะครับคุณผู้ชม แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับเล่มต่อจากนี้ไปผมจะนำเสนอคุณผู้ชมก็คือ ใครที่เคยสะสมโคลัมเบียมาเยอะๆแล้วแต่รู้สึกว่าอยากจะได้ feeling ที่แตกต่างนะครับวันนี้ขออนุญาตนำเสนอรุ่นนี้ครับ ฉ่ำมากตัวนี้ เดี๋ยวรีวิวให้ฟังว่าเป็นยังไงนะครับซองคงไม่พูดถึงนะซองผมจะไม่พูดถึงนะครับผมไปต่อเลยแล้วกัน เว็บแรกที่จับเล่มนี้ออกมานะครับน้ำหนักจะเบากว่าทุกเล่มที่ผมรีวิวมาเมื่อสักครู่นี้เลย3เล่มเมื่อสักครู่ เล่มนี้เบาสุดครับ เบาสุดเลย USA Saber นะครับผมด้ามจับเป็นงานเรซินเขาสัตว์นะครับตัวนี้ก็400ส่งฟรีนะคุณผู้ชมแต่ว่าบอกไว้ก่อนนะครับว่างานเรซินตัวนี้ไม่ได้กองแข็งเท่าตัวก่อนๆหน้าที่ผ่านมานะครับเพราะว่าเขาใส่ในส่วนของ option กันกระแทกมาให้ด้วย นะ กันกระแทกเป็นแบบมนนะครับผมแล้วก็ใบมีดเนี่ยบริเวณใบมีดทั้งตัวด้านล่างนะครับบางคมเนี่ยนะ ไม่ใช่ใบมีดต้องเรียกบางคมเนี่ยมันจะมีรู2รูนะครับบริเวณสันด้านหลังเป็นสันหลังหยักนิดนึงนะเผื่อใครอยากจะจับแบบข้ามมาฝั่งนี้จะได้สะดวกสบายนะครับ แม่เขาท่าเขาทางอยู่เลยครับผมด้ามจับเนี่ยทำงานเรซินออกมาให้เหมือนเขาสัตว์นะครับคุณผู้ชมเพราะว่าป้องกันเรื่องของกฎหมายนั่นเองแล้วก็ราคาจับต้องได้ด้วยเผื่อใครที่ไม่อยากจะทำลายธรรมชาติก็เอาเขาสัตว์แบบนี้นะครับแบบเรซินนี่แหละเอามาสะสมแทนนะสะสมแทน ก็สามารถทำได้นะครับผมเอาไป400ส่งฟรีครับนะ ปกติเล่ม2เล่ม3เล่ม4เนี่ยคุณผู้ชม450ทั้งหมดนะครับแต่ว่า อย่างที่บอกไปนะครับ ผมลดกำไรลงมานิดนึงนะแล้วคุณผู้ชมได้ สะสมกันในราคาที่สบายกระเป๋านะครับ50 บาทเก็บไว้ให้ลูกหลานไปโรงเรียนมีความสุขกว่านะ <coughs> โอเคนะครับ ตัวนี้เป็นด้ามเขากวางนะครับคุณผู้ชมนะ XF 1 XF 041นะครับผมนะฮะ ผ่านไป4รายการนะครับผม เอาวันนี้ อยากดูงานประเภทไหนกันบ้างครับ แลมโบ้ไหม แต่แลมโบ้ของผมเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเพราะว่าวันนี้จะรีวิวเป็นแลมโบ้ลาดบัตครับคุณผู้ชมตัวนี้ฉ่ำวาวฮะ สบายบือสะดือโบฮะตัวนี้ตัว900คุณผู้ชมเบาๆนะเบาๆเลยครับเป็น Last Blood ครับตัวนี้ นะเป็น Rambo ตระกูล A นะครับผมที่ทำออกมาเนี่ย ผมจะให้คุณได้ดูกันนะ โอ้โหซองนี้เรียกว่าหนาเตอะเลยนะครับ ตัว900ตัวนี้เนี่ย ไม่ผิดหวังแน่นอนครับคุณผู้ชมถ้าอยากได้มีดพกที่มีคุณภาพนะเมื่อสักครู่ที่ขึ้นให้นะทั้ง4เล่มเนี่ยน้ำหนักเนี่ยยังไม่เท่าตัวนี้สักตัวนะครับตัวนี้ค่อนข้างหนักมากนะครับคุณผู้หญิงอาจจะพกพาได้ไม่เหมาะสมนะครับบริเวณซองเป็นซองหนัง PU อัดนะครับนะผมตีให้เป็นหนัง PU อัดแล้วกันนะครับนะตัวนี้ นะมีโลโก้ของ Rambo Last Blood นะครับผมนะแล้วก็จะมีตัว กระดุมให้1จุดนะครับเดินด้ายสีดำครับโอ้โหสปอร์ตมากเลยวันนี้ นะไม่ใช่สปอร์ต <laughs> ขอโทษพูดผิดนะครับแหมตาแงะไปเห็นอีกอันหนึ่งนะครับเดินด้ายสีแดง คือเดินด้ายสีดำตัวนี้นะครับผมมันมีความดุดันนะตัวนี้กระดุมก็ทำออกมาเป็นสีแบบหม่นๆด้วยนะครับไม่ได้สีขาวเป็นสีเงินนะไม่ได้สีเงิน นะทำออกมาเป็นหม่นๆมาดูกันให้ ผมบอกเลยว่าตัวนี้900ครับคุณผู้ชมเป็น First Edition นะครับเป็นรุ่นแรก นะ งานนี้ <coughs> งานใน Full Tank นะครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอด เรียกได้ว่าต้องออกรายการอันนี้ต้องเป็นปกคลิปแล้วล่ะเดี๋ยวผมเอาแคปหน้าจอสักครู่ครับ โอ้โหสันหนามากครับตัวนี้มีด fighter อย่างดีเลยครับ มีร่องเลือดด้วยนะไปครึ่งใบมีดสัน slope ไม่ว่าจะหั่นหรือว่าจะเสียบเข้าไปในวัสดุนะครับผมทำได้ดีมากนะด้ามจับเป็น G10 นะครับ เป็นเส้นใยที่ถักขึ้นมาแล้วมีความแข็งแกร่ง ตอกด้วยหมุด2จุดนะครับซึ่งก็จะเป็นหมุดสีดำ service ได้ง่ายนะสันท้ายนะร้อยเชือกได้ครับ ถ้าเทียบกับมีดพกในรุ่นทุกรุ่นที่ผ่านมานะครับนะตัวเมื่อสักครู่นี้นะสี่เล่มเนี่ยถ้าพูดถึงความหนักตัวนี้หนักกว่านะครับความแข็งตัวนี้แข็งกว่านะเช่นกันว่าราคาก็สูงกว่าเช่นกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเอาเล่มไหนไปใช้งาน ถ้าใช้งานผมแนะนำเป็นเล่มนี้แพงหน่อยครับแต่ว่าใช้งานได้นานแต่ถ้าสะสมเอาความสวยงามเอาใส่ตู้โชว์ไปนู่นเลยครับตัว450นะสบายกระเป๋าแถมโชว์สวยด้วยไม่ต้องห่วงว่าไม้มันจะแบบดูทุเรศเวลาอยู่ไปนานๆนะครับยิ่งนานๆไม้ fade สียิ่งสวยนะครับปล่อยมัน fade ตามธรรมชาตินะครับแนะนำว่าอย่าให้มันโดนแดดมากนะเดี๋ยวถ้าแดดเลียแล้วสีจะได้ไม่เท่ากันนั่นเองนะครับผมนะ แลมโบ้ตัวนี้900ครับคุณผู้ชมนะ เป็น First Edition นะบอกแม่ผมแล้วกันแม่เอาแลมโบ้แบบ First Edition นะ900 บาทฟรีค่าจัดส่งนะครับราคาเบาๆคุณผู้ชมไหม ที่ผมเห็นกันในแอปขายของก็เห็นเขาขาย1,100นะซึ่งก็จะไม่บอกว่าผมดีกว่าร้านอื่นนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าแต่ละคนบริบทไม่เหมือนกัน นะถ้าเขาเป็นคนที่แบบโลภเขาก็อาจจะกำไรเยอะแต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนไม่โลภแต่บังเอิญว่าได้ต้นทุนมาสูงเนี่ยก็ต้องขายราคาแพงนะครับคนมันมองได้หลายมิติเพราะฉะนั้นผมจะไม่ว่าใคร ว่าดีไม่ดียังไงนะครับแพงไม่แพงเพราะว่ามันคือจรรยาบรรณนะครับผมนะฮะ อ่ะโอเคครับผมแลมโบ้ตัวนี้900นะครับมี3เล่มไม่ได้เยอะนะครับมี3เล่มไม่กล้าเอามาเยอะด้วย เนี่ย เป็น Rambo A8 นะคุณผู้ชมเนี่ยนะ เนี่ยรหัส A8 นะครับผม A8 อ่ะ เป็นไงบ้างครับเนี่ย900แพงไปไหม Rambo มีคอมเมนต์ว่าอยากดูงานไทยหรือเปล่า มีคนคอมเมนต์มาว่าอยากดูงานไทยได้เลยครับเดี๋ยวจัดงานไทยมาให้ดูกันนะครับสักครู่เดี๋ยวผมหยิบของก่อน สำหรับงานต่อไปนี้จะเป็นงานผ่าแตงนะครับคุณผู้ชมที่เขาเรียกว่าโคตรละผ่าแตงครับ18นิ้ว นะ ใหญ่มากคุณผู้ชมลองดูฮะ นะ ใหญ่มากเลยครับ เล่มนี้คุณผู้ชมนะ350ไม่รวมส่งนะครับผ่าแตงตัวนี้ถ้าใครอยากจะได้ตัวที่ส่งฟรีเดี๋ยวรอสักครู่นึงนะครับเดี๋ยวจะหามาให้แต่ว่าจะสั้นกว่านี้นะ ตัวนี้จะจบที่400เลยนะครับคุณผู้ชมได้เป็นซองหนัง PU อัดนะครับ นะเดิน <coughs> ได้เป็นสีดำนะมาพร้อมกับหมุดที่เป็นกระดุมสีเงินนะครับผม ด้านบนมีตัวล็อกเชือกแบบนี้นะหนัง PU อัดนะไม่ใช่เชือกนะครับมีตัวล็อกแบบนี้ด้วยนะครับนะเป็นกระดุมเล็กๆพอดึงออกมาปั๊บโอ้โหคุณผู้ชม เรียกได้ว่ายังก็ในหนังภาพยนตร์นะคุณผู้ชมเคยดูเรื่อง หนังที่ ของค่ายหนึ่งไหมครับเป็นหนังนักเรียนนะเขาใช้มีดแบบนี้นะครับคุณผู้ชมที่ออกไปทำหนังนะครับแต่ว่าเขาลบคมนะอันนี้ผมไม่ได้ลบคมนะครับคม 100% นะเป็นมีดผ่าแตงครับเอาไว้ผ่าแตงโมนะผ่าทุเรียนไม่ไหวนะ <laughs> ใครจะไปผ่าทุเรียนไม่ไหวนะแต่ว่าตัวนี้เป็นมีดผ่าแตงที่ยาวมากนะครับนะ ผมจะให้ดูแบบนี้คุณผู้ชมลองดูเนี่ย ออกหน้าจอไม่พอนะถ้าไม่เปิดหน้าจอกว้างนี่ไม่พอเลยนะครับผมเนี่ยนะเงาวับแต่ควักออกมานี่คือมีสยองมั่งแน่นอนนะฮะ นะ350นะครับมีค่าจะส่ง50 บาทเล่มนี้เนี่ย มี3เล่มนะครับมีดผ่าแตงตัวนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดใครคิดว่าผ่าแตงเมื่อกี้ มันยังไม่ดูจ้าบของแท้แล้วเราก็เดี๋ยวผมจัดให้มี <coughs> เดี๋ยวตัว300ส่งฟรีเนี่ย เดี๋ยวถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะอยู่ในสต็อกนะครับมันมีอยู่นะอารันยิกนะครับแต่ว่าไม่ใช่ทรงผ่าแตงนะ มันเป็นทรงแบบมีดเหน็บธรรมดาตัว300ส่งฟรีนะ เดี๋ยวจะออกอีก 2-3 วันเดี๋ยวผมออกให้นะครับนะ อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ก็350 บาทไม่รวมส่งนะครับนะ รหัส92ไม่ต้องเรียกรหัสหรอกนะเรียกว่าสปาร์ตาอารันยิกแล้วกันนะครับเมื่อกี้มีดผ่าแตงนะครับอันนี้เป็นสปาร์ตานะอารันยิกแล้วกันนะครับสองหนัง PU อัดครับคุณผู้ชม ยาวเบื่อยฮะนี่ผมจะให้ดูความยาวครับใบมีดจะเป็นสี two-tone นะครับมีร่องเลือดขนาดยาวด้านบนจะเป็นสันหยักนะครับแล้วตรงโคนมีดก็จะมีเขียนว่าคุณเล็กอรัญยิกด้วยนะครับนะตัวนี้ก็ จบที่350 บาทไม่รวมส่งนะค่าส่ง50 บาทนะครับ ยาวนะครับโอ้ผมว่านะ ใบมีดอ่ะ18 นิ้วแต่ตัวมันยาวกว่านะครับ จริงๆด้วย ยาวรวมมา23นะครับผ่าแตงก็เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมผ่าแตงก็ยาวใบมีด18นะ ยาว20กว่านิ้วขึ้นแน่นอนนะครับนะนี่ ตัวนี้ก็350นะครับไม่รวมส่งนะ ใครจะได้ส่งฟรีก็ทักหาแม่ผมแล้วกันนะครับบอกแม่อยากได้อรัญญิกตัว300ส่งฟรีนะครับแม่ถ่ายรูปให้ดูหน่อยนะครับมันมีอยู่ประมาณสัก 4-5 เล่มนะครับนะ <coughs> คุณผู้ชมนะ มีอีกไหม กี่นาทีแล้ว19นาทีนะมาอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้ว คุณผู้ชมอยากดูมีดแบบไหนครับ มีดเชฟแล้วกัน มีดเชฟหินลับมีดนะครับขนาดความละเอียดกิจที่ 10,000 ผมมีของนะครับของสื่อบาราชินะครับใครจะรับก็600 บาทส่งฟรีนะครับคุณผู้ชมหินลับมีดนะของสื่อบาราชินะมีอยู่2ก้อนความละเอียดอยู่ที่ 10,000 นะครับไม่แน่ใจว่า 5,000 กับ 10,000 หรือเปล่ายังไงถามรายละเอียดคุณแม่ได้นะครับนะ เริ่มกันที่มีดเชฟกล่องแดงครับตัวนี้450 บาทไม่รวมส่งนะครับ นะ <coughs> วันนี้ความบันเทิง หดหาย <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับดูความใหม่ของมีดแล้วกันนะครับนะ ปลายมนครับมีดเชฟกล่องแดงครับ450ส่งฟรีคราวที่แล้วได้มาเนี่ยแต่ละคนก็คือแบบโอ้โหซื้อกันไม่ทันเลยนะครับเพราะว่าเป็นที่ต้องการเหลือเกินนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็คือจะเบาๆนิดหนึ่งคิดว่าหลายคนน่าจะมีแล้วนะครับ มีดพับดามัสกัสก็มานะแต่วันนี้น่าจะขึ้นไม่ไหวครับลากยาวไม่ไหวนะต้องขออภัยด้วยนะครับนะ นี่เป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนะ450นะครับปลายมนนะเขาจะเอาเล่มนี้ก็บอกคุณแม่ผมนะเป็นปลายมนนะครับด้ามจับอาจจะเป็นด้ามไม้สนนะครับน้ำหนักเบานะครอบจะเป็นครอบสีดำ นะแต่ถ้าไม่ชอบปลายมน ผมมีปลายตัดให้เหมือนกันนะครับ มีทุกแบบนะพยายามเป็นร้านมีดที่เวลาใครโทรมาหาอะไรเนี่ย ไม่เจออย่างหนึ่งก็จะได้มีอย่างอื่นเอามาให้ดูนะครับนะพยายามจะไม่ให้ของในสต็อกขาดนะครับ นะ ปลายตัดเฉียงนะครับคุณผู้ชม เส้นสายสวยงามนะสำหรับคนที่ใช้งานมีดเชฟมือขวาเนี่ยสะดวกเลยนะครับสามารถซอกกระดูกได้ด้วยจะค่อนข้างยาวนิดนึงนะนี่450นะครับโอเคครับคุณผู้ชมฮะน่าจะไม่ไหวแล้วครับผมรู้สึกว่าผมเจ็บคอมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมครับท่านใดสนใจครับเบอร์โทร 063-130-5304 นะครับผมไลน์มีดครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านนะครับแล้วก็เร็วๆนี้ครับคุณผู้ชมเหล็กน้ำพีนะครับเซตนี้ <coughs> เนี่ยจะเป็นเซตล่าสุดแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ท่านกำนันได้เปลี่ยนบล็อกในการทำเหล็กน้ำพีขึ้นมาใหม่แล้วนะครับนะใครจะเก็บรุ่นนี้ไว้เป็นที่ระลึกเก็บได้เลยนะครับผม900 บาทส่งฟรีนะครับนะเหล็กน้ำพีนะครับเนี่ย บล็อกนี้จะไม่มีแล้วนะครับนะเพราะว่าคนทำคนเดิมที่เป็นบล็อกเดิมเนี่ยวางมือไปแล้วนะครับนะฮะเดี๋ยวบล็อกใหม่กำลังจะมานะครับผมเหล็กน้ำพีนะครับตอนนี้เราจะเป็นด้ามฤาษีก็ได้นะครับเมื่อกี้ด้ามท้าวเวสสุวรรณในด้ามฤาษีนะครับนะเหล็กน้ำพีแท้แน่นอนนะครับโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ